ตอนนี้ต้องบอกว่าเรื่องการปิดเกมเรื่องรัฐบาลเสียงข้างน้อยไปแล้วใช่ไหม
ครับใช่ครับ
ทุกพรรคนะทั้งพรรคฝ่ายค้านพรรครัฐบาลปัจจุบันเนี่ยนะ
ครับ
ที่เป็นพรรคร่วมปฏิเสธหมดแม้กระทั่งลุงป้อมยังปฏิเสธเลยไม่เอาแต่ตอนนี้ความฝันของ2
ปฏิเสธหมด ครับ ใช่
ป.ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
หรือจะไปร่วมรัฐบาลเนี่ย มันเหนื่อยแล้วนะ
เหนื่อยครับ
เหนื่อยนะเหนื่อยที่ตอนนี้เนี่ย ต้องบอกว่าเกมของฝั่งฝ่ายค้านเนี่ยก็พยายามบล็อก2 ป.
อืมใช่ครับ
ไม่ให้อยู่ในสมการการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ
ครับ
เราเนี่ยไปคุยกับฝ่ายค้านปัจจุบันเนี่ยนะ
ฮะ
ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าไม่มีแล้วแต่ฝ่ายที่ไม่เคยเป็นรัฐบาลเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ซึ่งกำลังอยู่ใน อะไรช่วงเวลาเลือกตั้งพูดชัดนะ
ครับ
ว่า ต้องไม่มี2 ป.โดยเฉพาะไม่ใช่พรรคใหญ่นะโดยเฉพาะพรรคก้าวไกลก็ดีพรรคไทยสร้างไทยก็ดีพรรคเล็กพรรคเสรีรวมไทยเพราะอะไรมันมีหลายเหตุผลเดี๋ยวจะมาขยายให้ฟังนะเกมบล็อก2
ใช่ครับ ครับ ครับ ใช่ครับ
ป.จึงเกิดขึ้น
ครับ
ณขณะนี้เพื่อจะแยกปลาแยกน้ำ
อืม
ออกจากกัน
ใช่ครับ
นะว่าเฮ้ยไม่ได้นะ ถ้าฝ่ายประชาธิปไตยจะไปเอา2 ป.ได้ยังไง
ครับ
นะ
มันย้อนไปเหมือนตอนนู้นไหมครับพี่ช้างครับก็คือปี34
ครับ
35ที่มีพรรคเทพพรรคมารไหมฮะคล้ายๆกันไหม
คล้ายๆแต่ว่ามันมีจุดประสงค์แตกต่างกันนะแตกต่างกันตรงหลายเรื่องนะครับทีนี้ไปดูความฝันของ2
ครับ อาครับ
ป.ก่อนตอนแรกเนี่ยความหวังว่าจะตั้งรัฐบาลได้ต้องโดยเงื่อนไขนะฮะโดยเงื่อนไขอย่างนี้ว่ารวมไทยสร้างชาติต้องได้
ครับ 80 นะ
80 นะฮะ
ครับ
พลังประชารัฐต้องได้
70
70มันถึงจะได้150 แล้วไปเอาภูมิใจไทยสัก60 210แล้วไปเอาประชาธิปัตย์สัก50 อะไรเงี้ยเขาคิดอย่างนั้น
ครับ ครับ อืม ครับ
ในตัวเลขของเขานะแต่ประชาธิปัตย์เขาคิดว่าเขาได้60 70
ครับ ครับอืม
อะไรเงี้ยนะเขาก็บอกว่าถ้าได้210แล้วประชาธิปัตย์เข้ามาด้วยก็ได้ตั้งเท่าไหร่
250แล้ว
250แล้ว
ครับเกินแล้วครับ
มันเป็นไปได้ไหมล่ะ
อืม
จากที่เราประเมินนะ2 ป.เนี่ยโอกาสเหลือแค่70นะ
ครับ
รวมกัน
ใช่ครับ
นะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยรวมไทยสร้างชาติที่ประเมินเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่30 บวกลบ
ครับ อืม
พลังประชารัฐอยู่ที่40 บวกลบเพราะฉะนั้น70บวกลบ
น่าจะเหลือ 40ครับ ครับ
โอกาสนั้นมากกว่า
ใช่ครับ
แล้วก็ที่บอกว่าหากรวมกันเนี่ยนะครับ70 แล้วเนี่ยนะครับบวกกับภูมิใจไทย
ครับ
อีก 70เท่ากับ
ครับ ก็เพิ่ม140
140ต้องไปบวกประชาธิปัตย์ 60ก็ยังไม่พอ
ประชาธิปัตย์ ก็ยังแค่200นะครับอืม
เพราะฉะนั้นโอกาสในการเป็นรัฐบาลขั้วนี้ยากและประชาธิปัตย์เขาประกาศแล้วเขาไม่ใช่ของตาย
ครับใช่
แล้วเขาไม่ได้คิดว่าจะไปร่วมกับลุงตู่อีกแล้วเพราะลุงตู่เขาบอกท่านเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์บอกทำไว้เยอะ
ครับ อืมทำไปเยอะใช่ครับ
ที่ทำไว้เยอะเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็คือไปทำลายพรรคเขา
ครับ
ไปดูดลูกพรรคเขา
คือดูดลูกพรรคไม่พอให้ออกมาสัมภาษณ์ด่าอีกครับ
ให้คนที่ดูดไปแล้วไปด่าอีก
ครับ
นะเขาก็เลยแบบโอ้โหเผาบ้านเขาเรียกเผาบ้านนะ
ฮะครับ
ตอนนี้สังเกตดูเวลาประชุมคณะรัฐมนตรีรักษาการเนี่ย คุณต่อเฉลิมชัยไม่เข้าร่วมประชุมนะ
ครับ
ใน ไม่ไปที่ครม.ประชุมผ่านไอ้วิดีโอ
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ เรียกว่าอาจ
แสดงท่าทีชัดเจน
ไม่เผาผีกันนะครับทำไมถึงต้องตีกัน2
ครับ
ป.
ครับ
กันหลายหลายอันนะฮะหลายพรรคเนี่ยนะครับเดี๋ยวบอกว่า1เนี่ย
เพื่อแยกฝั่งให้ชัดอย่างที่พี่ช้างพูดนะครับ
แยกฝั่งให้ชัด นะ 2เนี่ยเพื่อไทยใช้เป็นยุทธศาสตร์ในการแลนสไลด์
ครับ
เพราะถ้าบอกว่าถ้าไม่ชัดเอา2 ป.เอาลุงป้อมเอาลุงตู่เนี่ยคนก็จะกังขา
ใช่ครับ
ตอนหลังๆเลยพูดว่าเลือกให้ขาดเลือกให้นั่นเลือกให้แลนสไลด์ไม่เอา 2 ป.
ครับ ครับ ครับ
นะครับมากขึ้นนะครับพรรคที่ต้องการร่วมกับเพื่อไทยเขาก็ต้องตีกัน
ครับ ใช่ครับ
บอกว่าเอาให้ชัดนะ สรุปจะเอาหรือไม่เอา2 ป.
ครับ
นะเพื่อไทยก็ถูกกดดัน
ครับ
แล้วทำให้เกิดอะไรสมการการเมืองที่ทำให้ถ้าไม่เอา2 ป.เนี่ยก้าวไกลมีโอกาสไหมก็มีใช่ไหมเพราะตัวเลขมันนั่นไป
มีโอกาสใช่ครับ ครับ
พรรคคุณหญิงหน่อยมีโอกาสไหม
ก็ยังมีโอกาส
มีโอกาสนะครับเพราะเขาต้องตีกันนี้ออกไปพรรคเล็กเนี่ยยิ่งชอบถ้าไม่เอา2 ป.นะครับก็จะได้เป็นนะครับเราก็คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็วิเคราะห์ไว้ว่าโอกาสของพลเอกประยุทธ์เนี่ยที่จะกลับมาเนี่ยยาก
ครับ ครับ ยิ่งชอบครับ ยากครับ
นะที่จะรวมกันได้เกิน250ยากแล้ว
ครับ
นะครับและก็ตอกย้ำด้วยหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะ
ครับ
คุณจุรินทร์บอกว่าไงครับ
บอกว่าคนที่จะมานำประเทศเนี่ยต้องเป็นนักประชาธิปไตยฮะ
ครับ
มีประสบการณ์ทั้งการบริหารรัฐกิจตัวจริงมีประสบการณ์ทั้งการถูกตรวจสอบ
ครับ
และการขับเคลื่อนงานบริหารประเทศในรัฐสภาด้วยฮะ
ครับ
อันนี้เป็นจุดอ่อนของพลเอกประยุทธ์เลยนะ
ของพลเอกประยุทธ์เลยแล้วก็ต้องบอกว่าจุดอ่อนของลุงป้อมด้วยนะ
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมเพราะลุงป้อมเนี่ยเวลาอภิปรายตอบคำถามในสภา ลุกขึ้นพูดเลยไม่จริง
ไม่จริงแค่นั้นแหละ <laughs> จบครับ
แค่นั้นจบเลย นะครับตอนนี้ก็การบอกว่าคนที่จะเป็นผู้บริหารประเทศต้องเป็นนักประชาธิปไตยเหมือนตีกัน2 ป.ไปโดยนัยยะ
ใช่ครับ
สำคัญนะครับ เราไปสัมภาษณ์หลายพรรคการเมืองโดยเฉพาะซีกฝ่ายค้านนะครับ
ครับ
ที่คุยกันเพื่อไทยว่าไงครับ
ครับอันนี้คือเราไปทวงถามจุดยืนเลยนะครับจากทุกพรรคเลยนะครับก็คือคุณหมอชลน่านเนี่ยบอกว่าเราจะไม่พูดถึงการจับมือกับใครก่อนเลือกตั้งเพราะเหมือนเป็นการละเมิดอำนาจประชาชนนะฮะเชื่อว่าประชาชนก็ไม่อยากให้เราไปจับมือกับอีกฝั่งหนึ่งโดยเฉพาะพรรคสนับสนุนอำนาจเผด็จการฮะ
ครับ ครับ นี่หัวหน้าพรรคและก็รองหัวหน้าพรรคที่เป็นต้องเรียกว่าคุณภูมิธรรมพี่อ้วนนี่เป็นมันสมองของพรรค
ครับ รองหัวหน้าพรรคคุณภูมิธรรม มันสมองพรรคครับ
ว่าไงครับ
บอกว่าถ้าพี่น้องประชาชนไม่อยากให้เราจับมือกับใครเลยก็ต้องเลือกพรรคเพื่อไทยถล่มทลาย376เสียง
376 เสียงนี่คือเอาเกินครึ่งของรัฐสภาไปเลย
ครับผมแล้วก็ถ้าหาก310เสียงขึ้นไปก็ยังมีโอกาสเลือกและตัวเลือกแรกคือพรรคร่วมฝ่ายค้านที่ทำงานด้วยกันมาครับ
นะครับ คุณหญิงหน่อยแล้วครับวันก่อนมาพูดกับ3
คุณหญิงหน่อย
บก.
ครับอันนี้เป็นการให้สัมภาษณ์กับ3 บก.นะครับก็บอกว่าเลือกพรรคไทยสร้างไทยจะไม่ได้ลุงคนไหนกลับมาฮะ
ครับ
แล้วก็บอกว่าในฐานะพรรคการเมืองต้องมองแยกกันก็คือพรรคที่ต่อสู้ในระบอบประชาธิปไตยผ่านการเลือกตั้ง ก็สามารถมาร่วมได้แต่พรรคในรัฐบาลนั้นต้องไม่มีสองลุงเป็นนายกและรัฐมนตรี
คือถ้าเอาสองลุงเป็น ร่วมรัฐบาลไม่เอา
ไม่เอาครับ
ครับก้าวไกลก็ชัดนะ
ชัดครับพรรคนี้เขาชัดมานานแล้วบอกว่าประกาศชัดเจนรัฐบาลก้าวไกลจะไม่มีองค์ประกอบจากพรรคทหารทั้งสองพรรคเราต้องถอดสลักออกไปฮะ
ครับคือถ้าสมมุติว่าจะร่วมกับเพื่อไทยและเพื่อไทยดันไปเอาพลังประชารัฐเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วลุงป้อมมาเนี่ยนะก้าวไกลไม่เอานะ
ไม่เอาใช่ครับ
หรือแต่ก่อนที่บอกก้าวไกลไม่เอานะเขาไม่เอาก้าวไกลก่อน <laughs> นะครับเสรีรวมไทยแล้วครับ
เสรีรวมไทยอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรครับบอกว่าถ้าให้ร่วมรัฐบาลกับพรรคไทยรวมไทยสร้างชาติเราไม่เอาด้วยครับอันนี้พูดตรงเลยนะฮะแต่ในส่วนของพลังประชารัฐก็ไม่มีความจำเป็นนะฮะเพราะมั่นใจว่าเพื่อไทยกับพรรคฝ่ายค้านเดิมได้เกิน375ครับ
โอ้โหขนาดนั้นเลยครับคุณทวีสอดส่องประชาชาติว่าไงครับเรื่องนี้
ครับ ครับ นี่ก็พูดชัดครับบอกว่าสองพรรคนี้เป็นพรรคที่ไม่ได้มาโดยประชาชนนะฮะ
ครับ
มาเอาคะแนนสวมานะฮะการเลือกแล้วก็เชื่อว่าพรรคสองพรรคนี้จะไม่ได้จัดตั้งรัฐบาล
ครับ
นะครับก็เลยไม่มีความจำเป็นต้องไปร่วมครับ
ครับเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ที่เราสัมภาษณ์พรรคฝ่ายค้านหลายๆพรรคเนี่ยพรรคฝ่ายค้านปัจจุบันที่เขาบอกว่าเขากำลังจะเป็นรัฐบาล
ครับ ครับ ครับ
นะหลังการเลือกตั้งเขาคิดยังไงกับเรื่อง2 ป.ไปฟังกันเลยครับ
ครับ
เราจะไม่พูดถึงการจับมือกับใครเลยโดยเฉพาะก่อนเลือกตั้ง การที่เราจะไปประกาศจับมือฝ่ายนู้นฝ่ายนี้เนี่ย มันเหมือนกับเป็นการละเมิดอำนาจประชาชนเขา นะครับเราปล่อยให้เขามีการตัดสินใจอย่างเต็มที่ ถ้าเราไปประกาศจับมือกับใครเนี่ยมันก็ย้อนแย้งกับสิ่งที่เรา กำหนดยุทธศาสตร์และกำหนดเป้าหมายเอาไว้หลังจากการเลือกตั้งเนี่ยนะครับแม้พรรคเพื่อไทยเราจะได้310นะ ด้วยกลไกรัฐธรรมนูญอย่างนี้เนี่ย เราต้องแสวงหาความร่วมมือเพื่อให้ได้เสียง376ให้ได้ เราหวังสองอย่างครับหนึ่งแรงเหวี่ยงเนี่ยจะไปสร้างแรงกดดันให้กับสวให้รับผิดชอบต่ออำนาจของพี่น้องประชาชน เราก็หวังว่าเขาจะมาโหวตอันนี้จบเลยนะครับเรื่องที่สองถ้าไม่ได้จากสวหรือได้บางส่วนเนี่ย เราก็หวังจากพรรคการเมือง ที่เขาได้รับมอบอำนาจจากประชาชนเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะฝ่ายประชาธิปไตยด้วยกันเนี่ยเราก็หวังว่าเขาจะมาร่วมมือกับเรา
ใครที่บอกว่าเราจะจับมือใครไปตกลงใครเนี่ยล้วนแต่เป็นเรื่องเพ้อฝันของเขาหรือล้วนแต่เป็นเรื่องที่มีเจตนาไม่บริสุทธิ์เรายืนยันครับวันนี้เราแลนสไลด์อย่างเดียวถ้าพี่น้องประชาชนอยากให้เราไม่ต้องจับมือใครเลยต้อง376ครับ376เนี่ยไม่ต้องไปจับมือใครเลยแต่ถ้า310ขึ้นเราก็ยังมีโอกาสที่จะเลือกแล้วเราบอกชัดเจนแล้วว่าคนที่เราจะเลือกเป็นอันดับแรกคือพรรคฝ่ายค้านร่วมกันหรือพรรคฝั่งประชาธิปไตยด้วยกันที่เราทำงานร่วมกันมาแล้ว
ถามว่าร่วมได้ไหมมันต้องมาตรงนี้ว่าจุดยืนคือหนึ่ง จะร่วมกับใครเนี่ย คุณแก้รัฐธรรมนูญไหมคุณจะปราบทุจริตจริงไหม
เอานโยบายตรงกัน
หน่อยถึงได้บอกว่าหน่อยเป็นทางรอดแล้วเลือกหน่อยเยอะๆประเทศรอดเลือกให้ถล่มทลายเลยหน่อยไม่ได้มามองว่าหน่อยจะต้องมา ตอบคำถามวันนี้ว่าต้องไปร่วมกับใครไม่ร่วมก็ได้นะเอาไม่เชื่อเลือกหน่อยดูนะเลือกให้ถล่มทลาย ยุติความขัดแย้งได้ไม่เสี่ยงต่อการรัฐประหารนะลุงไหนก็ไม่ได้กลับนะ เลือกดูเพราะว่ามันเวลามันรอไม่ได้แล้วประชาชนเขาทุกข์ยากมาก
ครับ
เรามาซื้อเวลาเดี๋ยวรอปีนู้นจะได้ ไอ้นี่ปีที่4อ่ะปี70น่ะจะได้นู่นได้นี่ประชาชนเขารอไม่ได้เราต้องทำตั้งแต่วันนี้
ถ้ามีประชารัฐเข้ามา ก้าวไกลพร้อมเป็นฝ่ายค้านต้องยึดมั่นต้องมั่นคง ในหลักการที่ถูกต้องและหลักการที่เป็นผลประโยชน์กับประเทศ มากกว่า เสียดายที่จะไม่ได้เก้าอี้รัฐมนตรี วันที่เราได้เก้าอี้รัฐมนตรีเราได้เก้าอี้นายกรัฐมนตรีเราต้องใช้มันให้คุ้มค่าที่สุด เพื่อการเปลี่ยนแปลงไม่ได้แค่คิดว่า ใครจะได้มียศถาบรรดาศักดิ์
ในพรรคประเมินอยู่แล้วว่าทั้งสองท่านเนี่ยไม่สามารถที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้เพราะเชื่อว่าพรรคฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยรวมกันเกิน300เมื่อเรารวมกันเกิน300เนี่ยคือแม้จะ ฝ่ายนั้นจะไปเอาสวมาเลือกนายกแต่การเป็นรัฐบาลไม่ได้เป็นที่นายกมันอยู่ที่เสียงในสภา ไม่ถึงครึ่งนะเสียงของสมาชิกที่พูดนี่ไม่ได้ว่าปฏิเสธเลยแต่ว่าเป็นคำถามสมมุติที่ว่าทั้งสองท่านเนี่ยจะสามารถ เป็นรัฐบาลได้ไหมว่าก็ที่คะแนนโพลต่างๆก็ไม่ถึงอยู่แล้วนะครับ
ถ้ารวมไทยสร้างชาติ เราไม่ร่วมด้วยอยู่แล้วนะครับในส่วนนี้นะครับ แล้วก็พลังประชารัฐเองจริงๆก็ไม่มีความจำเป็น เรามอบการตัดสินใจเบื้องต้นให้กับประชาชนก่อน ว่าประชาชนจะตัดสินใจเลือกพรรคการเมืองใด และถ้าหากว่าประชาชนตัดสินใจเลือกพรรคการเมืองในซีกฝั่งของพรรคฝ่ายค้านเดิมให้มากเพียงพอการจับมือกับพรรคอื่นๆอีกเพียงเล็กน้อยก็อาจจะเกิน375เสียงหรือแม้กระทั่งว่าอาจจะจับมือเบื้องต้นในพรรคร่วมฝ่ายค้านเดิมก็เลย375แล้วถ้าเลย375เสียงเนี่ยเราก็สามารถเอาสวออกจากสมการทางการเมืองไทยได้เลยโดยไม่จำเป็นจะต้องไปพึ่งนะไม่ว่าจะเป็นพลังประชารัฐหรือรวมไทยสร้างชาติรวมไทยสร้างชาติไม่มีโอกาสอยู่แล้วละครับแล้วก็พลังประชารัฐก็มีความจำเป็นต้องพึ่งเพราะว่าการจับมือกับพรรคการเมืองอื่นๆเนี่ยที่เขาประสงค์จะร่วมกับทางเพื่อไทยก็น่าจะมีจำนวนเสียงเกินกว่า375จากการประเมินเบื้องต้นครับ
ค่อนข้างชัดแล้วนะว่าหลายคนเนี่ย
ครับ
ต้องว่าทิ้งระเบิดสกัดกั้น
ครับ
2 ป.เนี่ยนะครับไม่ให้เข้าร่วมรัฐบาล
ฮะ
ไม่ว่าจะตัวเองเป็นแกนนำหรือตัวเองเข้าไปร่วมก็มีเงื่อนไขเลยว่าถ้าเป็น2
ครับ
ป.ไม่เอา
ไม่เอาใช่ครับ
นะ แม้ว่าเพื่อไทยจะพูดยังไม่ชัดนะแต่
ครับ
ก็เป็นในๆแล้วว่าไม่เอา
ครับ
นะไม่เป็นในๆไม่เอาก็
เพราะดูจำนวนเสียงแล้วมันไปได้นะฮะไปได้
ไปได้แล้วก็เป็นแฟนคลับเขาจะไม่เอาด้วยถ้าไปเอา
ครับ
คนที่เพื่อไทยก็ไปด่าเขารัฐประหารเป็นเผด็จการแล้วสุดท้ายก็ไปเอานะ
ครับ ครับ
ก็จะมีปัญหาต่อไปนะครับตอนนี้นะครับถ้าสำรวจตรวจสอบดูนะมี4พรรคการเมืองอ่ะพี่ก๊อฟ
ครับครับ
ที่ถ้าเปิดเพื่อไทยชนะและจะตั้งรัฐบาล4พรรคการเมืองนี้จะไปร่วมกับเพื่อไทยลำบาก
ลำบากฮะ
นั่นรวมถึงก้าวไกลด้วย
ครับ
นะครับก็อย่างที่บอก2 ป.คือรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐภูมิใจไทย
อืม
นะครับและก็ก้าวไกลนะครับมีเหตุผลเยอะอย่างก้าวไกลเนี่ยเขากลัวเลยธง
ครับ อืม
เขากลัวเอาก้าวไกลมาแล้วเขาตั้งรัฐบาลไม่ได้
ครับ
นะครับขณะที่ภูมิใจไทยก็ต้องบอกว่า หนึ่งเนี่ยไอ้ที่ความแค้นเก่ามี
ความแค้นเก่ามี
สอง พื้นที่ทับซ้อน
แล้วก็ไปดูดเข้ามาด้วย
ไปดูดเข้ามานะครับและก็
ฮะ
สามเนี่ย เรื่องเขากระโดงเรื่องอะไรเงี้ยเรื่องสายสีส้มและก็เรื่องโครงการต่างๆที่
ครับ มันพัวพันกันหมด
นั่นแหละไปอภิปรายเขาเยอะ
ครับ
ถูกไหม
ใช่ฮะ
นะแล้วเรื่องวัคซีนก็ไปอภิปรายเขา
ครับ
จะเอาเขาเข้ามาอีกเหรอนะครับส่วน2 ป.นี่ชัดอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย4พรรคนี้วิเคราะห์ว่าโอกาสจับมือร่วมกับเพื่อไทยลำบากแล้วครับ
ชัดเจนแล้วครับ ครับ
เอาละครับเราจะพักสักครู่เมื่ออย่างใน4พรรคนะครับจับมือร่วมกับเพื่อไทยลำบากมันเลยต้องการมีการดิ้น
ครับ
ทั้งลุงป้อมทั้งอนุทินดิ้นทั้งคู่ช่วงหน้าเจอกันครับ